I mean, it would have been nice if they had invited all the previous presenters back, apart from you. But they didn't. Anyway,
Yeah, I had a nice drink in Grasshoppers over the road.
ร้อนนะวันนี้ อากาศร้อนมากเลย
Still exists.
ไป Let's go.
On the bag, can you just check the wallet? Hey, I got my wallet. And yeah, the top pocket, yeah, the front pocket.
มันเขย่า สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะ Everyone say hello.
Hello.
Hello, boy.
Boy.
Evan, hello. สวัสดีครับ ลูวิส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนวันนี้สากับครอบครัวก็จะไปดูบอลที่ลอนดอนนะคะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของซีซั่นที่สนาม Brentford นะคะทุกคน นัดซีซั่นของ Brentford ทีมนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นัดสุดท้ายของซีซั่นค่ะ นัดสุดท้ายของซีซั่นของ Brentford นะคะทุกคน พรีเมียร์ลีกนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะยังเหลืออีกประมาณ 2-3 เกมนะคะ แต่ว่าเป็นทีมอื่นนะคะทุกคน ไม่ใช่ Brentford นะคะ ก็ถือเกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปดูบอลอีกนะคะ ก็น่าจะหลายเดือนอยู่ค่ะทุกคน วันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะคะทุกคน 19 เกือบ 20 องศาเลยนะคะ <laughs> อากาศร้อนค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนแต่ว่ามันมีลมนะคะ มีลม มันก็เย็นสบายค่ะทุกคน คือไม่ร้อน ไม่ร้อนแบบแห้ง สวย รถสวย เปิดประทุนขับผ่านเราค่ะ วันนี้มาก็ขับรถเปิดหลังคาอีกแล้วนะคะ สากับลูกๆนะคะ ทุกคนก็แบบว่าไหม้เกรียมกันเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้สงสัยจะดำกว่าปกตินะคะทุกคน <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนเราไปถึงสนามบอลนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าสาถ่ายคลิปไปตลอดทาง คลิปมันก็จะยาวมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะคะ สาอาจจะถ่ายคลิปบ้าง คลิปสั้นเล็กๆน้อยๆระหว่างทางนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราไปถึงลอนดอนแล้วนะคะทุกคน เจอกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน อากาศดีมากๆ ถึงร้อนเลยนะคะ ตอนที่เราออกจากบ้านมา 19 องศานะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เราออกจากบ้านประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนั้นอุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณ 19 องศานะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 22 องศาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูจากอุณหภูมิในรถนะคะทุกคน นี่คืออุณหภูมินะคะ ที่เขาจะมีตัวบอกอุณหภูมิตรงนี้นะคะทุกคน 22 องศานะคะ อากาศร้อนนะคะทุกคนวันนี้ สาเช็คกรมอุตุนะคะทุกคน เขาบอกว่าเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ย เดือนนี้ปีของปีนี้นะคะ จะเป็นปีที่ร้อนมากเลยนะคะ จากปกติแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะทุกคน เดือนพฤษภาเนี่ยจะยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ รถติดไฟแดงสาต้องกลับกล้องก่อนนะคะทุกคน จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าปีนี้
That river we looked at.
อ๋อ นี่ตรงเมืองนี้ที่มาร์คพาสามาช้อปปิ้งนะคะทุกคน อยากมาอีกจังเลยอะ Beautiful. I wanna come back here. When shall we come again?
I'll drive back here tonight.
Shopping?
Oh, it'll be shut, I think.
โอ้ อยากช้อปปิ้ง
Sunday.
เป็นเมืองนี้สวยนะทุกคน สวยมาก เมืองนี้เป็นเมืองที่มาร์คพาสามาช้อปปิ้งนะคะทุกคน ถ้าพี่ๆทุกคนที่ได้ดูวิดีโอที่สากับมาร์คมาช้อปปิ้งนะคะทุกคน เนี่ยตอนนี้เรามาถึงเมืองนี้แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงรถติดไฟแดงนะคะ และวันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาก็ปิดเร็วนะคะทุกคน ก็คงจะไม่ได้มาแวะเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาถึงครึ่งทางแล้ว <laughs> เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ อีกไม่นานเราก็จะไปถึงลอนดอนแล้วนะคะทุกคน อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะคะ สาดู ทุกคนก็แต่งตัวกันแบบซัมเมอร์เลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงซัมเมอร์นะคะทุกคน มาร์คเขาบอกสาว่าทางกรมอุตุของประเทศอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้ของปีนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ในรอบกี่ปีคะทุกคน คือจะร้อนมากๆนะคะ ในรอบ
Oh, sorry, I wanted to go that way.
Wrong way?
Yeah, I missed my turn.
<laughs> มาร์คไปผิดทางค่ะทุกคน
I've got to go round again.
<laughs> ย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับ ตอนนี้เราก็มาถึงลอนดอนแล้วนะคะ ทุกคนหาที่จอดรถยากมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์แล้วอากาศมันดีนะคะ ทุกคน คนก็ขับรถมานะคะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแบบสำคัญนะคะ ทุกคนเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนะคะ คนก็เลยมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราก็เพิ่งได้ที่จอดรถนะคะ ขับรถวนอยู่3รอบเลยนะคะ ทุกคนอากาศก็ร้อนมากเลยตอนนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวลงรถก่อนนะคะทุกคน <laughs> Come on, children.
Yep.
ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะคะ โอ้ย Come on. Right, darling.
Yeah.
เอเว่นเขาก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเป็นไข้บางไข้อ่อนๆค่ะ แต่เราก็เอายามาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอยากมานะคะ ทุกคน กี้เราก็ไปหาซื้อของกินก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปสนามบอลนะคะ หาซื้อของกินเอาครับ เดินผ่านรถตัวเอง <laughs> เอ๊ะรถใครคุ้นๆเดินผ่านรถตัวเอง <laughs> จอดรถไว้ตรงนี้ เราก็กำลังจะเดินไป ตอนนี้ก็เดินไปกำลังก่อนนะคะทุกคน
There's 6 inches at the back and about that at the front.
Yeah. ไปค่ะทุกคน ไปสนามบอล ตอนนี้กำลังเดินไปสนามบอลกันนะคะ ทุกคน คนเยอะมากๆ วันนี้วันอาทิตย์อากาศร้อนคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน